สวัสดีค่ะคุณคะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจะเป็นในส่วนของมินิเกมของมหาสงครามกรุ๊งกริ๊งเนาะก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตปิดโหมดมุ่งเน้น quest ไปก่อนอันนึงเนาะแล้วก็มันก็จะมีในส่วนของ quest ต่อสู้นี่นะคะเราจะมีมินิเกมให้เล่นทั้งหมด4อันเดี๋ยวก็จะลงเป็นคลิปตามมาเรื่อยๆก่อนละกันเนาะอันนี้เป็นไล่ล่าหน่วยบินคลั่งโอเคเดี๋ยวอันนี้ตุ้มทดสอบอานุภาพแล้วก็ตามรอยเครื่องจักรที่ขัดข้องกับเงียบไว้จากกลสายลับสอดแนมอุ้ยมีให้เล่นหลากหลายมากเลยเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะเป็นในส่วนของไล่ล่าหน่วยบินคลั่งก่อนนะคะก็คุณสามารถมาตรงนี้แล้วก็ดูเหมือนว่าระหว่างสำนักงานออกแบบการทดลองแรงจันทราผันกับเวิร์กช็อปไอโนจะมีการติดต่อธุรกิจกันถ้ากดไปยัง quest แล้วเรานำทางนี่คือ <laughs> มันจะไอ้นี่ไหมอ่ะมันไม่ไอ้นี่ใช่ไหมโอเคมีฐานทัพมหาสงครามตรงนี้ด้วยเหรอ <laughs> สัญญาจ้างภายนอกลึกลับโอ้โหแต่ละอันตรงโซนนี้เรายังไม่ได้เปิดเลยคุณเพราะฉะนั้นถ้ามันต้องเข้าไปก็อาจจะ ยังไม่สะดวกเท่าไหร่ที่จะเปิดเป็น map ให้ดูนะคุณในส่วนของมินิเกมอันนี้คุณเล่นเพื่ออะไร
空が見えなくても。
เราเล่นเพื่อที่จะมาขวัญกำลังใจกองทัพตรงนี้นะคะเพื่อที่จะมาแลกรางวัลเติมเพิ่มเติมแล้วส่วนในส่วนของรางวัลอันอื่นคือมันก็จะได้รับหลังจากเล่นตัวมินิเกมอยู่แล้วเนาะคุณในส่วนอันนี้เราเริ่มเล่นอันไหนก่อนนะ <laughs> สัญญารับจ้างภายนอกลึกลับเนี่ยเหรอโอ้โห ลืมแล้วว่าอันนี้ไล่ล่าหน่วยบินคลั่งโอเคเราจะเริ่มเล่นอันนี้ก่อนแล้วก็ quest มันอยู่ตรงไหนอะเนี่ย อันนี้มันใช่ quest ไหมเนี่ยแต่ว่า อันนี้มันคนละอันกัน <laughs> โอ้โหโอเคเมื่อกี้มีโดนขัดนิดนึงนะคะตรงนี้เงียบไว้จากกลสอดแนมก็มาตรงนี้คุยกับการ ใครนะ เกาเดตี้ในที่สุดก็มาสักทีโอกาสรับงานนอกที่หาได้ยากแบบนี้คงไม่ลืมหรอกใช่ปะขอยืนยันอีกรอบนะออเดอร์ของคุณคือออเดอร์ไหนเนี่ยฉันชื่อเกาเดตี้เป็นตัวแทนที่สำนักงานออกแบบการทดลองแรงจันทราผันส่งมาทีนี้จำได้ปะเนี่ยฮะพูดมากจังบอกรายละเอียดออเดอร์มา เธอนี่ฉันจะอธิบายอีกรอบนะเมื่อไม่นานมานี้มีหน่วยลาดตระเวนที่เสียการควบคุมบินออกมาจากสำนักงานออกแบบการทดลองแรงจันทราผันและเตร็ดเตร่ไปทั่วภารกิจของฉันคือเก็บกู้พวกมันแต่หน่วยลาดตระเวนพวกนี้มันบินสูงมากฉันคนเดียวจัดการลำบากก็เลยจะเสนอโอกาสนี้ให้เธอรับงานนอกไงถึงจะบอกว่าเก็บกู้แต่จริงๆอ่ะจะทำลายทิ้งตรงนั้นเลยก็ได้เป้าหมายของพวกเรานะก็คือไม่ให้หน่วยลาดตระเวนพวกนี้ตกไปอยู่ในมือคนนอก อ๋อไอ้โนจำออเดอร์นี้ได้แล้วล่ะออเดอร์โทษหน่วยลาดตระเวนพวกนั้นนะบินสูงมากคนทั่วไปไม่มีทางเอื้อมถึงแต่ก็รู้วิธีสร้างเส้นทางภูตจันทราขึ้นมาด้วยฝีมือมนุษย์แล้วล่ะ เฮ้ยเราจำได้ว่านักเดินทางให้ภูตจันทราช่วยได้นี่งั้นก็ลองใช้มันใช้เส้นทางภูตจันทราบินขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วจัดการหน่วยลาดตระเวนพวกนั้นให้ร่วงหมดเลยสิ ถ้าให้นักเดินทางจัดการคงไม่มีปัญหาท้าทายอยู่นะจริงด้วยแต่ฉันไม่ได้เตรียมจะจ่ายเป็นโมราหรอกนะใช้ชิ้นส่วนของหน่วยลาดตระเวนมาจ่ายเป็นค่าตอบแทนละกัน เรื่องนี้บอกไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะส่งออเดอร์แล้วอย่าเปลี่ยนใจกันกลางคันล่ะ จะจ่ายเป็นชิ้นส่วนแทนงั้นเหรอแต่เมื่อกี้คุณบอกว่าไม่อยากให้หน่วยลาดตระเวนพวกนั้นตกไปอยู่ในมือคนนอก เพราะงั้นถึงบอกว่านี่เป็นโอกาสรับงานนอกที่หาได้ยากไงล่ะทุกอย่างมันยืดหยุ่นได้เสมอเห็นแก่ที่พวกเธอทำงานหนักฉันจะหลับตาข้างหนึ่งก็แล้วกัน แปลกๆนะเนี่ยคุณดูท่าคงจะไม่อยากจ่ายเงินมากกว่ามั้งเนี่ย จะมีโมราไหมก็ไม่เป็นไรหรอกชิ้นส่วนของพวกหน่วยลาดตระเวนพวกนั้นก็สำคัญมากฉันต้องใช้มันในโครงการที่พัฒนาต่อไปพอดี ได้อันไม่ได้โนพูดแบบนี้แล้วนะ <laughs> ก็จะเปิด quest ตรงนี้นะคะสัญญารับจ้างภายนอกลึกลับทีนี้เราก็สามารถเล่นได้แล้วเนาะคุณก็ในส่วนสัญญาจ้างภายนอกก็คือไล่ล่าหน่วยบินคลั่งตรงนี้นะคะมีทั้งหมดให้ท้าทายอันนี้5โอเคมีทั้งหมด6เนาะคุณก็หลักๆคือท้าทายตรงจุดไหนก่อนก็ได้แล้วก็มันน่าจะมีสัญลักษณ์ขึ้นบนแมปนั่นแหละคุณตอนนี้น่าจะขึ้นแล้วนะ <laughs> น่าจะขึ้นเยอะมากแล้วด้วยโหมีตรงนี้ด้วยเหรอแต่เรายังไม่ได้ไปเปิดแมป <laughs> แต่เดี๋ยววันนี้จะเล่นทยอยเล่นไปนะคะก็คือมันจะรวมกันในคลิปเดียวเนี่ยแหละคุณ เริ่มไปทีละจุดละกันเนาะเขาน่าจะให้เราไปจุดใกล้ๆก่อนนะคะตรงเริ่มจุดหนึ่งเข้าท้าทายกันก่อนนี่ไงจุดหนึ่งอยู่ใกล้มากจริงด้วยเพราะฉะนั้นเริ่มเลยเดี๋ยวไป teleport ก่อนนะฮะ มันต้องขึ้นไปข้างบน แถวนั้นไม่มีลิฟต์ซะด้วย แต่ตรงนี้มีงั้นก็ขึ้นเลยนะคะ <laughs> ลิฟต์เปิดใช้งานแล้วครับ จริงๆมันมีสัญลักษณ์ที่แบบเป็นเครื่องนู่นนี่อยู่นะคุณเรากระโดดไปบนหลังคาก็ได้มั้งอันเนี้ยเดี๋ยวกระโดดไปบนหลังคาฮะ <laughs> ไปกันอย่างนี้นี่แหละไม่ต้องไปกันแบบใช้คุณไอโนะไปก็ได้นี่ไงกระโดดไปโอ้โห ไอโนะตรงนี้เธอปีนได้ใช่ไหมเนี่ยปีนขึ้นไปนะฮะนั่นไงส่วนท้าทายแล้วนี่คืออะไรอ่ะเจ้าขังร้านโอ้โหมี quest ไม่คุยไปดีกว่าวิตรงนั้นมีให้ท้าทายด้วยอ่ะ แต่เราเริ่มตรงนี้เริ่มท้าทายนะคะเราต้องเก็บอนุธาตุจันทรามีประตูแสงสนธยาและภูตจันทราประเภทต่างๆโอเคแต่ว่าไปเขายังไม่ได้สอนเรานี่อาศัยความช่วยเหลือจากภูตจันทราเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วไปตามเส้นทางภูตเพื่อติดตามและกำจัดหน่วยลาดตระเวนที่สูญเสียการควบคุมเก็บรวบรวมอนุธาตุจันทราจะช่วยระบุเบาะแสของหน่วยลาดตระเวนและได้รับคะแนนปฏิบัติการเมื่อคะแนนปฏิบัติการถึงแรงที่กำหนดก็จะได้รางวัลภูตจันทราใน Nod-Krai มีรูปลักษณ์2แบบเนาะคุณเขาบอกว่าหลายแบบ <laughs> แต่เมื่อสัมผัสภูตจันทราบนเส้นทางมันจะตามติดตัวละครทำให้ตัวละครเข้าสู่สถานะปลุกพลังก็จะมีออร่ารอบๆเรานะคะแต่ละออร่าก็สีไม่เหมือนกันเนาะทีนี้ ซึ่งมันจะคอยรวบรวมอนุธาตุจันทราที่อยู่ใกล้ๆให้โดยอัตโนมัติเราไม่ต้องไปแบบกดเก็บเองหรือว่าอะไรอย่างนี้เนาะนอกจากนี้ในขณะที่อยู่ในสถานะพวกนี้แล้วเมื่อเข้าไปในพื้นที่ที่มีสนามพลังขั้วเดี่ยวจะสามารถกระโดดได้สูงกว่าเดิมด้วยเสพอนุภาพสูงๆได้แล้วด้วยความช่วยเหลือของภูตจันทราน้องตัวน้อยหูยาวเนี่ย น้องเป็นหูหรือหางหรือปีกหรืออะไรเนี่ยให้เล็งไปที่ตาสัญลักษณ์พิเศษแบบนี้เนาะแล้วกดปุ่มโต้ตอบพิเศษสำหรับคีย์บอร์ดจะเป็นตัว T ส่วนโทรศัพท์ก็น่าจะ จะทัชได้เลยอะไรประมาณนี้มั้งคุณเราสามารถพุ่งตัวไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็วพร้อมสร้างแท่นเหยียบกลางอากาศขึ้นมานะคะโอเคอันนี้หมดหรือยังเนี่ยขณะเคลื่อนที่บนเส้นทางภูตจันทราบางครั้งอาจจะเจอประตูแสงทีนี้หากเปลี่ยนเส้นทางเพื่อปั่นประตูแสงเหล่านี้อาจจะค้นพบอนุธาตุจันทราที่มากขึ้นโอเคเดี๋ยวเขาเริ่มอันนี้คือเริ่มอันนั้นอนุธาตุเลยเหรอ แล้วเราต้องเข้าไปใกล้ ก่อนเสร็จแล้วก็ไปแบบนี้กดเก็บไปได้เลยนะคะ ตรงนี้มันหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะคุณโอ้เขาจะพาเราไปสำรวจเมืองอันนั้นกดต่อไปได้เลยนะคะเมื่อกี้เราพอบินออกแล้วกดทีเลยเพราะมันมีสัญลักษณ์ขึ้นน่ะคุณกดตัวทีได้เลย อันนี้มี ภูตจันทราตัวใหม่อันนี้กระโดดขึ้นเนาะมีสมบูรณ์แบบอันนี้ต้องไปกระโดดขึ้นต่อ แล้วไปทางไหนต่อแฟะ ไปทางไหนอะ เอา ไปทางไหน <laughs> โอ้โห ใน เราขอกระโดดใหม่ดิโอเคต้องไปทางนี้นะคะ <laughs> เมื่อกี้ไม่ทันเห็นนะดิ ไปต่อเลยคุณเราถึงระดับ S แล้วเหรอเนี่ยโห อันนี้เปลี่ยนมุมให้เองนะคุณเราไม่ได้หมุนนะคะ บางอันคือหมุนเล่น <laughs> อันนี้ อ๋อถึงพื้นที่เรียบร้อยแล้วว้าวเดี๋ยวเราไปเริ่มท้าทายอันอื่นท้าทายอีกครั้งไม่ได้เนาะคุณ เราสามารถกดท้าทายซ้ำได้นะคะถ้าเกิดว่าคุณชอบเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้อยากเล่นเพิ่มเติมอะไรอีกก็ออกมาแล้วเก็บรางวัลได้เลยเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บรางวัลทีเดียวตอนท้ายละกันอันนี้ไปอันที่2ก่อนนะคะก็เป็นแถวเวิร์กช็อปเนาะคุณเพราะฉะนั้นวาร์ปไปเลยนะคะลงสิคุณตรงนั้นไงล่ะเดี๋ยวเราคืออันนี้มันเล่นโดยที่ไม่ต้องแบบว่าเป็นเนื้อเรื่องอะไร มันไม่ได้ล็อกเนื้อเรื่องไว้เนาะคุณเพราะฉะนั้นเราก็เข้าไปได้เลยนะคะเหมือนเดิมเดี๋ยวเราเดินเข้าไปใกล้หรือหันมุมกล้องก็ได้เนาะคุณ อ่ะมันไม่ให้หันเหรอเนี่ย <laughs> โอเค กระโดด <laughs> กดใหม่ โอ้โห อันนี้ไปตรงนู้นนะคะ ไป ตรงนี้เราต้อง อ๋อเสร็จแล้วกระโดดขึ้นเนาะคุณ ไปเดี๋ยวน้องจะบินไปใหม่สมบูรณ์แบบได้บวกคะแนนเพิ่มด้วยนะคุณแต่ถ้าไม่สมบูรณ์แบบคือ <laughs> ไม่ได้คะแนนเนาะโอเคปล่อยน้องเขาไปบินไปตามทางอันนี้เรายังเลื่อนมุมกล้องได้อยู่นะฮะ โอ้อันนี้เราแค่ดูน้องเขาริมทางไปเรื่อยๆนี่เปลี่ยนเข้าประตูใหม่เหรออ้าว แล้วเราได้เข้าประตูไหมเนี่ยไม่ได้เข้าเหรออ๋อน้องไอ้นี่ให้ น้องดูดให้คุณเรานึกว่าน้องจะไม่ดูดให้ <laughs> ถึงระดับ S แล้วแสดงว่าได้คะแนนถึงตามที่กำหนดแล้วนะคะ ตรงนี้ จวนและกระโดดเลยฮะกระโดดไปอีกฮะมีสมบูรณ์แบบอีก โอ้ ปิ้ว เรียบร้อยฮะ สำเร็จแล้วได้ SS ด้วยเหรอโหขอบคุณฮะ ในส่วนของอันที่3อยู่ตรงพื้นที่โอ้โหใกล้จุด quest ซะด้วยน่ากลัวมากเลยอ่ะ มันน่ากลัวมากนะ <laughs> ไม่ข้างมันซ้อนกันไหมอ่ะสองอันน่ะ อย่าซ้อนกันเลยได้เป้าอ่ะ <laughs> โอ้โหอ๋ออันนั้นอยู่ข้างล่างโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราจะเล่นอันข้างบนก่อนเนาะโหมาถึงอยู่ข้างหน้าเลยเหรอเนี่ย หัน รวบรวมร่องรอยอนุทัศน์ผู้จันทาไปฮะ มันคงไม่ดึง quest เราระหว่างทางหรอกคุณว้าว เฮ้ย อ๋อตกใจนึกว่ามันจะมีไอ้นี่ <laughs> ไม่มีคูรัสใช่ไหม ไปน้องกระโดดนี่ไงล่ะ โอ้โหเจ้าตัวนั้นบินไปแล้วอ่ะคุณ ปล่อยน้องกระโดดไปได้เลยนะคะเดี๋ยวเราแบบหันไปแล้วมองมุมกล้องข้างล่างอะไรประมาณเนี้ยว้าว โอ้ยดวงจันทร์สวยมากเลยคุณ แล้วเราขึ้นมาขนาดนี้ ข้างบนนั้นเกาะได้ไหมอ่ะ <laughs> เราไป <laughs> ไปข้างบนได้จริงด้วยเฮ้ยเขาพาเรามากินลมชมวิวว้าว ไปอันนี้อันนู้นอันนั้นเฮ้ยเสร็จแล้วก็ปิดท้าทายตรงนี้เลยแล้วเราก็กลับ <laughs> ทำไมเราอยากดูวิวอ่ะได้มาตรงเนี้ยโอ้โหมันเป็นจุดตรงนี้แล้วนะคุณเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตไปแบบเส้นทางธรรมชาตินิดนึงนะคุณเส้นทางธรรมชาติยังไงเราแนะนำว่าตรงนี้เรายังไม่ได้เปิดวาร์ปงั้นเดี๋ยวเราใกล้ๆเราก็เก็บอันนี้ไปด้วยเลยละกันเนาะเดี๋ยวเรากดนำทางอันนี้ไว้ก่อนแล้วว่า ระหว่างนั้นคือ teleport มาตรงนี้นะคะ วิคือเราเหลือแค่3อันแล้วป่ะคุณ
ビビ、
งั้น
靴の中までびちょびちょだよ。
ตรงนี้มีอันหนึ่งนะคุณ เฮ้ยไม่ใช่
早くお家に帰りたい。
เมื่อกี้เกือบโดนฟ้าผ่าแล้วไม่ดึงไม่เอาอย่าดึงเราเข้า มีคนกำลังมาที่นี่หรือเปล่าไม่มี <laughs> แรงผลักดันในการวิจัยหยุดเลยนะคือเรามาเพื่อเล่นกิจกรรมอย่างเดียวโอ้โห นาย โดนดึง quest อีกแล้วนะฮะ เต็มไปหมดจริงด้วยคุณ quest น่ะ ไปเดี๋ยวเราเล่นอันนี้ก่อนแล้วนายจะอยู่ตรงนั้นก็เรื่องของนายเนาะตรงนี้มีส่วนเพิ่มเติมมาคืออาศัยความช่วยเหลือจากผู้จันทานะคะเพื่อติดตามและกำจัดหน่วยลาดตระเวนที่สูญเสียการควบคุมเนาะคุณก็จะได้รับคะแนนปฏิบัติการอ้าวอันนี้มันเหมือนเดิมนี่หว่าแล้วมันมีอันนี้คือเสริมมาเนาะหน่วยลาดตระเวนคือหนึ่งในเป้าหมายหลักของปฏิบัติการภายใต้สถานะปลุกพลังที่เรามีผู้จันทา ติดตามอยู่หากทำลายศูนย์กลางการควบคุมที่อยู่ด้านบนสุดของมันก็จะทำให้หน่วยลาดตระเวนหล่นลงมาได้นะคะแล้วเราจะทำลายยังไงอะ โอ้โห นี้รวบรวมอนุธาตกันมาก่อน อันนี้มาทางนี้ แล้วเราก็วน เดี๋ยวขอเก็บวงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราวนไปเก็บวงนู้น ไปเราวนมาวงนู้น แล้วเดี๋ยวเราค่อยวนไปวงนั้น แล้วมันทำลายได้ยังไงอะ <laughs> แต่เรายังไม่มีเราไม่ได้อยู่ในสถานะที่เป็นนักเดินทาง เดี๋ยวเราค่อยวนไปวงนู้นด้วยคุณ วิมันลาดตระเวนอยู่ป่ะน่ะ ไม่เราจะวนวงนู้น โอเค หุยมันบิน ไม่นะนาย อันนี้คืออย่างไรเฮ้ยอยู่ตรงนี้ นี่แน่กดทำลายไปซะเลย อุ้ย ด้านบนเมื่อกี้ไม่ทันแล้วเหรอ <laughs> เมื่อ กี้ไม่ทันแล้วไม่เป็นไรครับ <laughs> พลาดไปแล้วก็พลาดไปเลยคุณ นี่แน่กดทำลายใช้โน้ตใช้คีย์ตัวเดิมนะคะ ดูดเข้ามาสิ โห ไปปิ้ว อ้าว โทษมันต้องเงย แล้วก็ลงมาตรงนี้ อ้าว ถึงเรียบร้อยแล้วเหรอ ฮ่า ได้แค่ S เองเหรอเนี่ย ไม่เป็นไรฮะ ก็ได้น่าจะผ่านแล้วเนาะคุณ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปจุดต่อไปนะคะ เราต้องบินไปจากตรงเนี้ยคุณ เพราะฉะนั้น มันจะต้องเก็บพลังงานไว้เยอะหน่อยนะคะ ตรงนั้นมีอันนี้ด้วยเหรอ <laughs> มีท้าทายนี่ด้วยเหรอ <laughs> โอเค เดี๋ยวเก็บพลังงานไว้ประมาณหนึ่งเนาะคุณ เราเล็งพื้นที่ จุดไหนดีอ่ะ จุดนี้ไหวไหม <laughs> เดี๋ยวกินอาหารด้วยดีกว่า มีอันนี้เป็นร่อนเวหาเนาะ อันนี้ร่อนเวหาจากละการวิ่ง โอเค งั้นเอาอันนี้ละกันเนาะ อ่ะ มา <laughs> ร่อนเวหากับวิ่ง ไป บินไปเลยนะฮะ อุ้ย มันมี ชึบๆกันเกิดขึ้น ตรงนั้นเหมือนเราจะด้วยความที่เราเปิด quest ไปแล้วอะคุณ มันก็เลย ไม่มี พื้น คุณว่าเราจะบินไปถึงตรงนั้นได้ไหมอะหรือเราต้องพักตรงเรือนี่ก่อน ไอ้ยามันบินมาถึงจริงด้วยคุณ โอ้โห แล้วเราไม่เจอที่อันนี้เลยนะ เสาอะแต่เราเจออันนี้ก่อน โอเค เราเจออันนี้ก่อน แล้วก็เล่นอันนี้ก่อนนะคุณ มาฮะ <laughs> หมดพลังพอดี ไป เริ่มการท้าทายเลยนะฮะ อันนี้จะมีสิ่งกีดขวางนะคุณ ซึ่งตัวสิ่งกีดขวางเดี๋ยวเขาน่าจะพื้นที่เป้าหมายบางแห่งมีสิ่งกีดขวางนะ ถ้ามีผู้จันทาไปชนเข้าความเร็วจะลดลงและคะแนนก็จะโดนลด เราสามารถสร้างแรงผลักเป็นขั้วเดี่ยวทำลายสิ่งกีดขวางพวกนั้นได้เนาะคุณ โอเค เดี๋ยวเราน่าจะได้อ่าน แล้วก็ได้เห็นนะคะ โอเค มี แล้วเราไปได้เลยไหม ความเร็วมันไม่น่าลดลง เฮ้ย มันน่ากลัวนะเนี่ย <laughs> แล้วปีปากระโดดแบบนี้ ไม่เอาอ่ะ ฮ่า มันน่ากลัวนะ โอ้โห อย่าทำแบบนี้เลยได้โปรด เขาคงไม่ลดความเร็วเราเร็ว มันไม่ได้ดูน่ารักเลยนะคุณพระ บินไปก่อน นี่แน่ผู้จันทาช่วยหน่อย แล้วเราต้องทำยังไงอ่ะผลักไป อ๋อ เมื่อกี้ผลักไปเรียบร้อยแล้วกดเหมือนเดิมนะคะ กดตัวทีสำหรับคีย์บอร์ดเนาะ แล้วก็ โอ้โห น้องหน้าตาจ้องมากเลยอ่ะ เหมือนจะน่ารักนะคุณ แต่เราแบบ ไม่เอาอ่ะ โอ้โห FF เลยฮะ ขอบคุณฮะ เรียบร้อยแล้วเหลืออันสุดท้ายคืออันนู้นเนาะคุณ <laughs> เราจะไปกันแบบไม่เปิดแมปเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยว เราค่อยๆงึดงัดเข้าไป ไปแบบพยายามไม่ไป activate quest อะไรใดๆทั้งสิ้น แล้วมันอยู่ข้างบนหรือเปล่าเครื่องกำเนิดบาเรียบัตรประจำตัวเดี๋ยวค่อยมาเล่นนะ อยู่ไหนอะอยู่เกาะนู้นเหรอ โห เราไปยังไงดี เราไปแบบไหนดี ปีนไปก่อนไหม <laughs> อย่างน้อยก็ปีนให้อุ่นใจขึ้นไปก่อนคุณ อ่ะนะ เราว่ามันอยู่แถวนั้นแหละคุณอุ้ยตรงนั้นมีวาร์ปด้วยเดี๋ยวเราไปเปิดวาร์ปฮะ เฮ้ย <laughs> ว่าจะไม่เก็บซะหน่อยโถเอ้ย ปีนขึ้นมาแล้วเจอเฉย ไม่ทันได้ดู ไม่อะไรฮะ ไป ตรงนั้นนะคะ เราก็ไปกันแบบนี้ เลอมา ถ้าจะโดดลงไปเธอจะเป็นอะไรหรือไม่ ไป บินแล้วกัน ไม่กล้าเสี่ยง อุ้ย โทษ โทษ ยังไม่ว่าง แป๊บนึง มันคุยโต้ตอบไม่ได้ซะด้วยสิ ได้ดี
やめよ。
นักเรียนนะ อุ้ย อุ้ย อย่านะ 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 อุ้ย อุ้ย โอ้โห ฟันยับเลย อุ้ย ชีวิตแรกชีวิตกันไปหนึ่ง โชคดีมีบาบาร่า ขอบคุณนะฮะ มา เดี๋ยวเราเริ่มเอาน้องตัวเล็กมาละกันนะคุณ มา เริ่มท้าทายนะฮะ อันนี้มีหน่วยลาดตระเวนด้วยเนาะคุณ แล้วก็มีประตูแสงนะคะ ยังมีสอนอยู่อีกเหรอ <laughs> อันนี้น่าจะสอนวิธีทำลายหน่วยลาดตระเวนเนาะคุณ แล้วก็ อ๋อ อันนี้ไม่มีเนาะ ใช้คุณสมบัติบุกพลังเพื่อทำลายหน่วยกลไกนะคะ ก็เขาก็จะให้เรากดเหมือนเดิมนั่นแหละคุณ แล้วนี้เราทำไงอ่ะ อันนี้เราต้อง นี่แน่ ทำลายเรียบร้อย <laughs> เดี๋ยวต้องเปลี่ยนทางไปทางขวา ยืดไปคุณ ดูดเสร็จแล้วไปซ้าย ยืดไปอันนั้น ทำไอ้หุ้ย นี่แน่ทำลายไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> กดแบบรัวมากเมื่อกี้อย่าลืมหันมุมกล้องให้ถูกต้องด้วยนะคุณ คือถ้าหันไม่ถูกมันไม่ขึ้นสัญลักษณ์ให้กดเนาะ ว้าว เราขึ้นมาถึงจุดสูงสุด นี่แน่ทำลาย ทำลาย เอ้าไม่ทำลายแล้วลูก แล้วเราต้องไปไหนอะโทษ เอ้า แล้วเรา อ๋อ น้องยังไม่สร้างเส้นทางให้โถเมื่อกี้เลยช้าไปหน่อยนึง สมบูรณ์แบบอะไรล่ะ <laughs> ได้สมบูรณ์แบบก็ได้โอเค โอ้ เฮ้ยน้องสร้างยับเลยคุณ ว้าว ไปสมบูรณ์แบบขออีกหน่อย นี่แน่ เรียบร้อย ใช่ไหม <laughs> SS จ้า เก็บรางวัลให้หมดเลยคุณ โห เดี๋ยวไปคุยกับนักวิจัยต่อด้วยหรอเอาไม่ใช่ นี่มินิเกมอันนี้ก็จะได้รางวัลกันครบแล้วนะคะ มีอันนึงได้ S มา <laughs> แต่ไม่เป็นไรเนาะคุณ เราก็โอเค ของรางวัลก็จะมีอย่างพวกสมุดอัพอะไรทั้งหลายด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับอัพ artifact เนาะคุณ ซึ่งจะเป็นของในโซน Nod-Krai ทั้งนั้นเลยนะคะ หมายถึงสมุดอัพพรสวรรค์เนาะ แล้วก็น่าจะมีพวกแบบอัพอาวุธด้วยเนาะ เพราะว่าเขามีอาวุธให้เรานี่เนาะกิจกรรมเนี้ย แต่สำหรับมินิเกมอันนี้ไม่มีนะคะ โอเค เราก็เล่นกันแบบไม่ต้องเปิด <laughs> ไม่ต้องเปิด map <laughs> อันแรกในไล่ล่าหน่วยไล่ล่าบินคลั่งไล่ล่าหน่วยบินคลั่งจะอ่านให้มันผิดทำไมเนี่ย ก็จบลงตรงนี้เนาะได้รางวัลมา 400 นี่ไง เราได้มาประมาณนี้แล้วเนาะคุณสำหรับมินิเกมอันแรกก็โอ้ได้เข้มอยู่นะเนี่ย อันที่2อันที่3คือถึงไหมถึง800แล้ว 1,000 เลยไหม เราได้อาวุธมาแล้ว เยี่ยมมากเลยฮะโอเค คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ อย่าลืมไปเก็บส่วนของ Battle Pass ด้วยเนาะสำหรับอันนี้ก็จะ ไล่ล่าหน่วยบินคลั่งเขาให้สำเร็จด่านที่ 6 นะคะ เราก็รับมาได้เลยตรงนี้นะ แต่ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าก็น่าจะ ลงมินิเกมก่อน <laughs> นะครับ แล้วไว้เจอกันนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ชื่นชอบกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ หรือคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้นะฮะ บ๊ายบายฮะ
ミュージック。